สวัสดีครับดีเจนะฮะช่องดีเจเกิดเพราะปากนะดีเจก็จะพูดทุกๆเรื่องราวที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็มีสาระกับคุณผู้ฟังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักความสมหวังความผิดหวังหรือว่าเรื่องของความคิดของแนวคิดของคนสำเร็จนะเรื่องของธุรกิจออนไลน์ต่างๆนะก็จะพูดทุกทุกเรื่องนะที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะวันนี้ฮะดีเจมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากเช่นเคยนะถ้าวันนี้ครับเราเริ่มแก่แล้วขอให้คิดแบบนี้แล้วจะสุขมากๆนะครับฝากถึงคนที่มีอายุนะฮะแล้วควรคิดที่จะเปลี่ยนตัวเองอยู่ให้เป็นหลังอายุห้าสิบกำลังใจดีๆมอบแด่คนสูงวัยซึ่งทุกคนก็จะต้องเข้าสู่ในช่วงอายุนี้แน่นอนซึ่งดีเจก็อีกสิบปีก็จะเข้าสู่ในช่วงอายุห้าสิบปีแล้วฉะนั้นฟังไว้นี่เป็นประโยชน์เลยนะครับคนเราทุกคนเกิดมาเพื่อมีชีวิตและก็ใช้ชีวิตให้ในในในแบบของตัวเองนะสิ่งหนึ่งที่เราต้องพบแล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคือเวลาครับเมื่อเวลาผ่านไปฮะอะไรหลายๆอย่างก็มักที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะฮะอย่าไปกังวลว่าถ้าคุณจากไป อะไรจะเกิดขึ้นเพราะว่าเมื่อกลายเป็นผงธุลีไปแล้วเนี่ยใครเขาจะยกย่องชื่นชมหรือว่าตำหนิประนามอย่างไรคุณจะไป รู้สึกรู้สาอะไรได้นะก็คือไม่รับรู้อะไรแล้วแหละนะครับลูกของคุณเขาจะเป็นอย่างไรก็อย่าเป็นห่วงให้มากนะครับเพราะว่าเขาต่างมีจุดหมายของตัวเองนะและก็หนทางชีวิตของตัวเองทั้งนั้นนะครับเมื่อตายไปแล้วครับคุณยังไม่เลิกเป็นทาสของลูกๆอีกเหรอนะอย่าคาดหวังอะไรมากจากเด็กๆครับ ต่อให้คุณชุบเลี้ยงใครนะคะไว้ดูแลนะคุณยามแก่เฒ่านะเขาก็ต้องวุ่นวายกับการงานและก็ภาระผูกพันต่างๆเกินกว่าจะมีเวลามาช่วยเหลือดูแลอะไรคุณได้มากนักนะครับส่วนลูกครับจริงๆนั้นเนี่ยก็อาจกำลังทะเลาะกับเพื่อนแย่งทรัพย์สมบัติของคุณอยู่ทั้งๆที่คุณยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะดีขึ้นมาหน่อยก็อาจจะแค่แอบภาวนาให้คุณอย่าใช้เงินให้มากนะฮะแล้วก็รีบจากไปเสียเร็วๆอย่างนี้ก็มีให้เห็นอยู่ถมไปนะเราได้เจอข่าวกันมากมายลูกทำลายแม่แย่งทรัพย์สมบัติมากมายที่เราได้เจอนะคุณไม่รู้หรอกนะฮะหรือว่าบรรดาลูกๆเนี่ยเขาถือทรัพย์สมบัติของคุณเป็นสิทธิ์ขาดของเขาไปแล้วคุณจึงไม่มีสิทธิ์จะไปกำหนดอะไรได้เลยในในเงินนะที่เป็นของเขาเข้าใจไหมครับคนอายุห้าสิบอย่างคุณครับต้องเลิกเอาสุขภาพไปแลกกับความร่ำรวยได้แล้วนะครับมีเงินเท่าไหร่ก็ซื้อสุขภาพคืนมาไม่ได้นะครับคุณตอบได้ไหมครับว่าจะหยุดหาเงินเมื่อใด เท่าไหร่คุณจึงจะบอกว่าพอแล้วร้อยพันหมื่นล้านสิบล้านพอหรือยังไม่ทราบต่อให้คุณมีไร่นานับพันไร่คุณก็กินข้าวได้แค่วันละสามจานนะฮะแม้มีคฤหาสน์นับพันหลังคุณก็ต้องการพื้นที่หลับนอนยามค่ำคืนเพียงแปดตารางเมตรดังนั้นตราบใดที่คุณยังมีข้าวปลาอาหารกินอย่างเพียงพอมีเงินพอใช้ได้ทุกวันเพียงเท่านี้ก็ดีเหลือหลายแล้วนะครับอายุเท่านี้แล้วคุณควรอยู่อย่างมีความสุขครับทุกบ้านต่างมีปัญหาของตัวเองครับอย่ามัวไปคิดเปรียบเทียบแข่งแย่งแข่งขัน ดีเด่นกันนะไม่ว่าชื่อเสียงฐานะในสังคมหรือว่าความก้าวหน้าของเด็กๆต่างๆนานานู่นนี่นั่นสิ่งที่ควรจะแข่งขันกันทำกันจริงๆนั้นเนี่ยคือการแข่งกันมีความสุขจะดีที่สุดครับแข่งกันมีสุขภาพที่ดีแล้วก็มีอายุยืนนานจะดีที่สุดครับส่วนอะไรที่เราเปลี่ยนมันไม่ได้ครับก็อย่าไปฝังอกฝังใจให้ป่วยการเลยจะดีกว่าครับและก็มันจะทำให้ทำลายสุขภาพของตัวเอง ไปหนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับอายุป่านนี้แล้วครับก็ ควรที่จะปรับเปลี่ยนความคิดหันมาดูแลตัวเองมาทำให้ตัวเองมีรอยยิ้มในทุกๆวันจะดีกว่านะครับหลังอายุห้าสิบแล้วอย่างนี้คุณต้องค้นหาหนทางของคุณเองที่จะสร้างชีวิตที่เป็นอยู่ดีๆและก็สุขสดใสขึ้นมาให้ได้นะครับตราบใดที่มันทำให้คุณอารมณ์ดีคิดถึงแต่สิ่งที่ทำให้เป็นสุขทำอะไรก็สุขสนุกทำกับมันอยู่ทุกวันนั่นก็หมายความว่าคุณได้ผ่านวันเวลาอย่างเป็นสุขแล้วล่ะครับทุกวันเวลาที่ผ่านไปนะครับคุณจะสูญเสียไปหนึ่งวันแต่ถ้ามันผ่านไปอย่างเป็นสุขวันนั้นคือกำไรชัดๆเลยจิตใจที่ดีจะช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับคุณนะจิตใจเป็นสุขโรคคุณก็จะหายไปเร็วเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ครับความเจ็บป่วยจะไม่มีทางมาพัวพัน กับตัวคุณเองได้เลยถ้าอารมณ์คุณดีจิตใจแจ่มใสอยู่ออกกำลังกายให้เพียงพออยู่กลางแจ้งบ้างบ่อยๆให้ตัวเองได้รับแสงแดดบ้างกินอาหารให้ครบห้าหมู่ได้วิตามินและก็แร่ธาตุอย่างเพียงพอเพียงเท่านี้นะเชื่อได้แน่นอนว่าชีวิตที่เป็นสุขอีกยี่สิบปีหรือสามสิบปีจะเป็นของคุณแน่นอนครับเหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องรู้จักบ่มเพาะและเก็บเกี่ยวความสุขดีๆจากการได้อยู่ได้เที่ยวได้คุยกับเพื่อนๆเพราะว่าเขาเหล่านั้นจะช่วยให้คุณรู้สึกเยาว์วัยและก็มีความหมายอยู่เสมอนะครับขาดพวกเขาเมื่อไรคุณจะรู้สึกสูญเสียอย่างแน่นอนครับวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ในช่วงอายุระหว่างห้าสิบหรือว่าใกล้จะห้าสิบหรือว่าห้าสิบไปแล้ว ควรจะหันกลับมาเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองมีร่างกายสุขภาพให้กับตัวเองแข็งแรงอายุของคุณก็จะยืนยาวครับ